เขาก็ให้งดเว้นอะไรบางอย่างใช่ไหมเรื่องอาหารเรื่องอะไรเงี้ย มันก็จะประคองให้พอใจมันสบายที่คนมันอยู่ได้เนี่ย ใจมันสบาย ไม่เครียดบวกกับ เนื่องจากว่า มันเป็น ระบบที่ มันไม่ได้ไปกำจัดเซลล์ร้ายอะนะ
ใช่ครับ
แล้วเราไปทานเนื้อสัตว์ทานอะไรต่างมันทำให้มันโตเร็วนะเขาก็เลยให้เราไปทานผักทานอะไรเงี้ยไอ้ที่เรียกว่าชีวจิตมันก็มีเหตุผลของมัน แล้วบางคนมันก็ได้ผล เราก็ลองกันทุกอย่างนะ อะไรที่มันได้แต่ข้อสำคัญคือ ไม่มาหมกมุ่นกับตัวเรา คิดถึงการทำประโยชน์ ให้คนอื่นคุณพ่อคุณแม่ใครต่อใครเนี่ย พอเราไม่หมกมุ่นกับตัวเอง ไม่ มองย้อนกลับมาเนี่ยเราก็จะมีเวลาที่จะ เห็นคนอื่น ใส่ใจคนอื่น และเมื่อเราใส่ใจคนอื่นเราก็จะไม่มาทุกข์อยู่คนเดียว นะ เพราะว่า มันก็จะเปิดใจของเราให้กับคนอื่น ท่านเรียกว่า เราจะโดนเพียงลูกศรดอกเดียว ทิ่มแทงเรา เวลาคน โดนยิงสมัยก่อนอะลูกศรยิงมาหนึ่งดอก แล้วก็ โดนยิงซ้ำอีกสองมันยิ่งเจ็บใหญ่ เหมือนคนไม่สบาย เดินลูกศรดอกแรกคือป่วยกาย แล้วยังไปตีโพยตีพายทุรนทุรายร้องไห้ร้องห่มทำไมจะต้องเป็นเราเลยนะ ทุกข์ใจซ้ำเข้าไปอีกมันเท่ากับเอาลูกศรไปเสียบซ้ำ อาการหนักเลย ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียอย่างเศรษฐกิจที่ผ่านมาโควิดมาเนี่ยเมื่อเช้าก็เห็นข่าวคนฆ่าตัวตาย
ครับ
จริงมันแค่ลูกศรดอกเดียว คือยากจนลง จนทุกคนมันก็ไม่อดตายเมืองไทยใช่ไหม ให้มันผ่านไปให้ได้ ถึงมันจะขาดทุนถึงมันจะอะไรเดี๋ยวมันเอาชีวิตได้ก่อน แต่กลายเป็นว่าเสียหน้า เสียใจทนไม่ได้ เอาลูกแล้วใครไปทำให้นะ เราทำเราเองเรามาบอกตัวเราเองเอาลูกศรมาเสียบซ้ำพอเสียบซ้ำมันก็ทรมานมันทนไม่ได้ก็คาดทำไปทำมาไอ้ที่ ความยากจนก็ดีความหิวโหยมันไม่ทำให้คนตาย แต่ป่วยใจต่างหาก ที่ทำให้ เป็นอย่างนั้น แล้วพอป่วยใจมันก็มาทำให้เกิดวงจรมากระทบร่างกายมันก็จะ กินไม่ได้นอนไม่หลับ พอนอนไม่หลับนี่มัน วงจรมันเข้าไปเลย แต่ถ้าเรา กินอิ่มนอนหลับอารมณ์ดี มันก็อยู่ได้ โรคภัยมันก็ ลืมๆไปนะ
ครับ
นั่นแหละ ฉะนั้น สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันอาศัยสติ คือฟังเนี่ยมันก็รู้นั่นแหละ แต่เวลาเผชิญปัญหาจริงๆเนี่ยมันตั้งสติไม่ทัน ถ้าเราปฏิบัติกรรมฐานอยู่เรื่อยๆเนี่ยนะ ในขณะที่เราเริ่มจิตตกเนี่ย สติมันจะรู้ว่า เรากำลังเอาลูกศรมาเสียบอกเรา
อืมครับ
พอเราจิตเราตก เรากำลังเสียบเราก็ยกจิตของเราให้กำลังใจตัวเราเองเราถอนลูกศรออกไป ในขณะนั้นเนี่ยมันเหมือนทำกระจกส่องใจเรา สติคือกระจกส่องใจ เรามีกระจกส่องหน้าทุกวัน แต่เราไม่ได้ดู ใจของเรา สติคือระลึกรู้ทันปัจจุบัน ที่เราปฏิบัติ พุทโธก็ตามให้ยุบหนอพองหนอแท้จริงเนี่ย เพื่อให้เกิดจิตตานุปัสสนาเอาใจมองใจ ตอนนี้เราเครียดเรากลุ้มเราทุกข์ เพราะฉะนั้น หยุดมัน วิธีหยุดก็คือหนึ่ง คิดในอย่างที่ถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่าซ้ำตัวเองซ้ำเติม อย่าเอาลูกศรมา หรือสอง อันนี้คิดเรื่องด้วยปัญญา หรือสองเอาผูกใจไว้กับงานเฉพาะหน้า ท่านเรียกว่าสมถะ ชอบเรื่องอะไรก็ทำเพลินๆไป อยู่คนเดียวมันเครียดก็ไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์อะไรต่างๆแต่อย่าไปหักโหม บางคนพอมันเริ่มฟื้นเนาะ ประมาทอีก <laughs> ใช่ไหมก็จะมีตัวอย่างเนี่ยดีใจก็เลยไปร่างกายรับไม่ไหว
ครับใช่ครับ
ก็ต้องเป็นมอนิเตอร์ตรวจสอบตัวเองตลอดเวลา แล้วก็ตระหนักรู้ทัน เขาเรียกว่า เส้นทางของโรคภัยมันจะกำเริบเมื่อไรอาหารแบบไหน
ครับ
อย่างไรรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมมันและแต่แล้วอยู่ด้วยกัน โดย การมองด้านในมองจิตใจมองกายตัวเอง ไม่เอาลูกศรมาซ้ำเติม นะ เมื่อไม่มีลูกศรซ้ำเติมมันก็จะป่วยแต่กาย ใจไม่ป่วย สุขภาพจิตดี ร่างกายที่ แข็งแรงนะร่างกายที่ผ่องใสมัน จิตใจที่ผ่องใสมันอยู่ในร่างกายที่แข็งแรงมันอาศัยกัน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้น เราเป็นบัณฑิตแล้ว นะได้ ธรรมะ เอาไปคุ้มครองตัวเองเมื่อ กลับไปสู่เพศฆราวาสไม่ทิ้งธรรมะไม่ทิ้งข้อปฏิบัติ
ครับ
นะมีโอกาสตอนไหนก็ปฏิบัติก่อนนอนก็ได้ตื่นเช้าก็ได้เอาไว้คุ้มครองตัวเอง
ครับ
ก็จะทำให้ ไม่ว่า จะเจอสถานการณ์อย่างไรจิตใจเราก็จะ สดชื่นแจ่มใส พระพุทธรูป นั่งบนดอกบัว ทุกองค์จะมีดอกบัว จะเป็นบัวคว่ำบัวหงายก็แล้วแต่ ท่านบอกว่า พระพุทธเจ้าเนี่ย ใจพระองค์เหมือนดอกบัว ที่เราบอกว่าหนึ่งไหนหาท่านหายไทยท่านก็เบิกบานคือดอกบัวเนี่ย ดอกบัวเนี่ยมันเบ่งบานเหนือน้ำ แต่รากเหง้ามันอยู่ในโคลนตม มันไม่จมอยู่ในโคลน ไม่จมอยู่ใต้น้ำ แต่มันสามารถโผล่พ้นน้ำและเบ่งบาน ต่อให้คนเราเนี่ยมันจะมีปัญหาชีวิตอยู่ในสิ่งแวดล้อมอะไรยังไงก็ตาม แต่มันยิ้มได้อะ มันมีความสุขได้ ใจเหมือนดอกบัวโผล่พ้นน้ำ และไม่ได้หนี จากน้ำ ไม่ได้หนีจากโคลนตม พระพุทธเจ้าก็อยู่ในโลกนี่แหละ ใช่ไหมล่ะ บรรลุแล้วก็ออกเทศออกสอนเจ็บป่วยเหมือนคนอื่นหมด แต่เป็นพุทธะ พุทธะที่ใจ เกิดแก่เจ็บตายมันก็อยู่ในเป็นเรื่องปกติ แต่ไม่ได้หนีไปไหน ก็อยู่เผชิญกับปัญหาอะไรต่างๆ แต่ ไม่ทำให้จิตใจนั้นเจ็บป่วย แต่จิตใจนั้นเบิกบาน เมื่อจิตใจเบิกบานคนที่อยู่ใกล้เราก็พลอย เบิกบานไปด้วย มันก็เลยเป็นกำลังใจกัน เรายิ้มคนอื่นก็จะยิ้มกับเรา แต่ถ้าตรงกันข้ามมันก็ ต่างคนต่างมีปัญหาใส่กัน มันก็จะช่วยกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ กราบพระก็นึกถึง ตรงนี้ด้วยจิตใจที่เบิกบาน แล้วก็ ให้รักษาใจให้ยกใจให้พ้นน้ำอ่ะ จิตตกมันอยู่ใต้น้ำอยู่ในโคลน ยกให้มันสูง เราก็จะ ผ่านมันไปได้ นะ ก็ เพราะฉะนั้นก็จะในโอกาสนี้ก็จะมอบ หลวงพ่อ
เป็นหลวงพ่อองค์ใหญ่ที่อ่างทองนะพ่อครับ วัดม่วงครับ
วัดม่วงนะ
ครับพ่อ
แล้วก็หนังสือด้วย
ที่วอดนั่นนะ
เอาพระชยันโตหน่อย เดี๋ยวถ้ามันต้องชยันโตอยู่นะ
ชยันโต